กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมา รีวิว chocolate ในเซเว่นหกอันกันนะครับหกชิ้นหกชิ้น ตามนี้เลย อันนี้อาจจะหายากหน่อย มา เรามาเริ่มอันแรกกันด้วยอันนี้ เป็น chocolate ก้อนที่มีขายในเซเว่นราคาหกบาท อ่ะเอาเก็บอะไรนะ อ่ะ อา อาจจะละลายเพราะผมแช่ไว้บนรถ ลืมไว้บนรถละลายจริงด้วย เรียบร้อยแต่ก็กินได้ดิ นี่หน้าตา อาจจะละลายนิดนึง หวาน หวานกำลังอร่อย หวานออก chocolate เอาไปเจ็ดเต็มสิบ ต่อไป โอริโอ เด็กๆต้องเคยกิน ผมก็เคยกิน เด็กๆทุกคนปิดเทอมมันยัง ถ้าปิดแล้วก็อย่าลืมมาบอกด้วยเด้อ เป็นชิ้น มีเขียนโอริโอ แบบ โอเค เนื้อไม่ได้ smooth ขนาดนั้นมันจะมี ผงโอริโอนิดนึง รสชาติดี เอาไปอันนี้ อันนี้ดูอร่อย น่าจะอร่อย ส่งตรงจากอังกฤษ เอาเอา อืมเราต้อง อย่างนี้เหรอ เอา อ่ะ อะไรไหมเนี่ยโอ้ ของถูกละลายของแพงก็ละลาย อ่ะ กี่อย่างอ่ะ อ่ะ จ้ะ ละลายไหมเนี่ยโอ้ยดึงออกมา โอเค เป็นที่ไหน มีสแกนชื่อแต่ไม่น่าเห็นในกล้องอ่ะ รสชาติแปลกๆ เอาผมลืมให้คะแนนไมโล ไมโลให้ หกจุดสอง อันนี้ให้ ห้าจุดห้า เอาหกแล้วกัน หวานแต่มันออกรสชาติแปลกๆอ่ะ ต่อไปอันนี้ เป็น chocolate ที่ถูกแต่ให้เยอะในเซเว่น ราคาสิบสองบาทเอง โอ้ยแกะยาก ไม่เอามีดมาด้วย เยือนไก่เอ๊ะ อาจารย์ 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 โอเค อืม เอาไว้ รสชาติ ก็ เอา chocolate ก่อนอันนี้เป็น chocolate สำหรับคนไม่มีงบมาก ถึงอร่อย แต่ก็ใช้งบน้อยอ่ะ ราคาสิบสองบาทไปหาซื้อได้ที่เซเว่น ต่อไปอันนี้ เป็นมิกกี้เมาส์ราคายี่สิบสองบาท เจอในเซเว่นผมแต่ไม่รู้จะเจอในเซเว่นอื่นไหม แกะยาก ให้เป็นกล่องไม่ได้ให้เป็น ให้ฉีกให้กล่อง โอ้ยแกะแล้วอันนี้แกะยาก อ้า โอเค คลิปนี้เกือบจะสิบนาทีแล้วนะเนี่ยแค่รีวิว chocolate ในเซเว่นหกอันเอง มีหลายอัน เดี๋ยวลองกินไปอันนี้ เปิดไงเนี่ย แย่ละ ไม่มีรอยให้เปิด เปิดไม่ได้ โอเคได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอ้โห อย่างยาก อุ้ยยากอะ คลิปอย่างนานอะ คลิปนี้อย่างยาว ไอการกิน chocolate หกอันในเซเว่นแกะไม่ออก แล้วเราจะกลับมากันอีกทีตอนที่ผมเปิดได้ ตอนนี้ผมเปิด chocolate ได้แล้วนะครับ เอา ไอชิ้นที่ผมจะกินมันอยู่ไกลซะด้วยแต่ทุกชิ้นมันก็รสชาติเหมือนกันนะ เอาชิ้นนี้มาแทนก็ได้ รูปลายสวยมาก รสชาติ รสชาติมันเหมือนอันเนี้ย แต่หวานกว่า ผมลืมไปแล้วว่าผมให้คะแนนอันนี้ไปยังอะ ผมลืม ถ้าไม่ให้อ่ะถ้าผมลืมให้อันไหนด้วยก็กราบขอโทษด้วยนะเพราะว่าผมลืม อืม ใช้ได้ อันนี้ให้สัก เจ็ดจุดห้าแล้วกัน เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาให้เจ็ดพอ อันสุดท้าย อาจจะเป็นอันที่ทุกคนไม่ได้รอคอยเพราะว่า มิสเตอร์บีทอร่อยกว่า Hashi อืม อืม ยังไงนะ อืม ในฟิตเตโบก็อร่อยกว่า แต่ในเซเว่นมันไม่มีขายฟิตเตโบไง เปิดไปได้อีกเลย เรียบร้อย เราจะกลับมาอีกทีตอนที่ผมสามารถเปิด Hershey ได้ ผมรู้แล้วทำไมมันเปิดยากของผมมันละลาย เนี่ยมันหน้าตาเป็นเนี้ยละลาย แต่ก็ยังกินได้ มันยังอร่อยอยู่ อร่อยสุดที่เคยกินมาเลย ไอ้พวกเนี้ย ที่ซื้อมามันไม่อร่อยเท่า Hershey Hershey อร่อย คะแนนเหรอ ก็ ควรจะให้ประมาณ เก้า จุด ห้าแล้วกัน แต่ Feastables ผมให้สิบแน่นอน ผมเคยลองกินแต่ไม่ได้อัดคลิป เพราะตอนนั้นอยู่โรงเรียนเพื่อนแจก คลิปนี้ก็ประมาณนี้ Feastables ให้สิบแต่ไว้ Feastables ให้สิบ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ